ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับวันนี้พบกับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้วันที่3นะครับเดือน6 2566นะครับผมวันนี้มีราคาทุเรียนมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้เริ่มให้ที่ไหนก่อนเอาชุมพรเขาปีบแถวๆสามไม้นะ เอาตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับเป็นแนวทางให้กับท่านขอเริ่มต้นเลยกันครับวันนี้ หมอนทอง AB 145นะครับที่ภาคใต้ C 115 แล้วก็ D 100นะครับส่วน ABC เนี่ยอยู่ที่130นะครับหมอนทอง พวงมณี AB 120ครับ C 80 แล้วก็ D 50นะครับส่วนก้านยาววันนี้ AB 125ครับ C 85 แล้วก็ D 55นะครับทางด้านมูซันคิงกันบ้างนะครับ AB 240นะครับ C 140 แล้วก็ D 90ครับ กระดุมวันนี้ AB 90นะครับC 70 แล้วก็ D 50นะครับได้มาประมาณนี้นะครับของภาคใต้เป็นแนวทางให้ท่านวันนี้นะครับส่วนทางด้านภาคตะวันออกนะครับวันที่3เดือน6นะครับ2566ครับเริ่มต้นให้ที่มูซันคิงนะครับ AB 255นะครับผม C 175 แล้วก็ D 115นะครับทางด้านโอชี AB 325นะครับ C 185 แล้วก็ D 155นะครับผมนวลทองจันทร์ AB 135 C 115 แล้วก็ D 90นะครับ ส่วนพวงมณีวันนี้ AB 125นะครับ C 90 แล้วก็ D 75นะครับก้านยาว AB 125ครับ C 90 แล้วก็ D 75นะครับผมส่วนชะนีวันนี้ AB 1 AB 95นะครับC 65 แล้วก็ D 45นะครับผมส่วนหมอนทองวันนี้ขยับนิดๆนะครับABC 140 บวกนะครับ ส่วน AB 150 บวกนะครับผม C 120 ถึง 125 นะครับแล้วก็ D 100 นะครับส่วนตกไซส์เนี่ยอยู่ที่110นะครับนี่คือของภาคตะวันออกนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เป็นคลิปสั้นๆนะครับ2นาทีกว่าๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนวันนี้ลาไปก่อนครับไม่ค่อยสบายสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ